ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวไอ้ อ่ะเธอกระเป๋าให้หน่อยเอาเอาไม้มาได้จะจะไลฟ์สดอ่ะ แล้วใส่ยังไงเนี่ย ใส่ยังไงอ่ะ
ภาพไหนที่สวยงามก็เก็บไว้ความทรงจำนะครับภาพไหนที่ไม่สวยงามก็ช่วยกัน save save อาจารย์ด้วย พี่น้องครับวันนี้มาดูอาจารย์นักธรรมเก้าประโยคนะครับ อาจารย์นักธรรมเก้าประโยคจะมารำให้พี่น้องได้ชม
เอาเอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อยยังไง
ซึ่งไม่มีที่ใดนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับในประเทศไทยกับท่านอาจารย์แพรรี่
เอาขึ้นหน่อย เอาขึ้น ทำยังไงยูทูบ นิด นิด เอาเอาขึ้น
อาจารย์จะหาเพลงหรือเปล่าครับ
ฮะเอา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 ไอ้นี่เอาขาขึ้นมาปั๊บให้มัน
อ๋อนึกว่าจะหาเฉพาะทุเรียน กับปลาอินทรี
ปั๊บอะไรนะ เนี่ยไม่อ่ะ ไม่อันนี้มันตัวกล้อง
ถ้าใครอยากจะเก็บภาพของอาจารย์แพรรี่
มันหมุนหรือเปล่าไหนเดี๋ยวไม่ใช่
นะครับตอนนี้ท่านกำลัง หาเงินนะครับ
ใช่ต้องกด
หาเงินให้พี่น้องได้ชมกัน
จริงเหรอ
ใครจะเก็บภาพเป็นความทรงจำกับการหาเงินของท่านอาจารย์แพรรี่นะครับ วันนี้ หยุดกิจการกับปลาอินทรี นะครับ ตากแห้งนะครับวันนี้ แต่ทุเรียนนะครับช่วงนี้เข้าฤดูทุเรียนนะครับ ซึ่งอาจารย์แพรรี่ท่านจบถึงนักธรรมเก้าประโยคนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวนะครับในทางพุทธ นะครับในทางธรรม ครับแล้วก็ในทางโลก ตอนนี้ท่านก็
เริ่มยังครับแม่แดง
ปลีกวิเวกมาแล้วนะครับมาทำกิจการ
อ๋อกำลังเริ่มแล้ว
ส่วนตัวหรือกิจการส่วนตัวที่ท่านชอบ นะครับตอนนี้ก็ได้ข่าวมานะครับท่านจำหน่าย
ว่าอยู่ทำไมแม่แดงไม่ไลฟ์ให้ดู
ปลาอินทรีตากแห้ง
เขาไม่แต่ง แต่งหน้ายัง
นะครับตอนนี้หยุดก่อนนะครับท่านกำลังขายทุเรียนนะครับ
เสียงดังเลยวันนี้ อ่าเริ่มแล้ว เดี๋ยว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 ผมลงให้แม่แดงก็อันนี้ต่อได้เลยครับ เดี๋ยวผมลงให้ก่อนแม่แดงก็ไลฟ์ต่อได้เลย จะได้มีคนดูของแม่แดงด้วยโอเค เดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะครับให้แม่แดงไลฟ์ ทางนี้
มา ทองแข่งกับอาจารย์แพรรี่นะครับคนที่สวยที่สุดในบ้านบุญช่วยนะครับมาแล้ว ตอนนี้ ขอขอบคุณนะครับ วันนี้นำทีมงานมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านมากระซิบเมื่อสักครู่นี่ถ้าทุเรียนสุกทันนะครับท่านจะมาเป็นคันรถนะครับพี่น้องที่มาจากจันทบุรี สามคันรถ แต่ไม่ได้เอาทุเรียนมาเนาะ อ๋อทุเรียนสุกไม่ทันไม่เป็นไรครับก็
เอฟ ซีบอกให้ไลฟ์ให้ดูแต่แต่ใคร
ท่านแวะมาเยี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์ พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ก็ยินดีต้อนรับครับพี่น้องซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีครับก็ยินดีต้อนรับ ยังไงก็แล้วแต่การต้อนรับขาดตกบกพร่องประการใด ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าพี่น้อง บุรีรัมย์ของเรานั้นอยู่แบบพี่แบบน้องนะครับพิธีรีตองก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายนะครับอย่างนี้การต้อนรับขับสู้ยังไงถ้าการตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวบิน เดี๋ยวบิน
ที่เดินทางมาจากจันทบุรีแล้วก็ ทุกจังหวัดด้วยก็แล้วกันนะ นายนาตำไรเราให้ตำไร
สวย
ใครที่ประสานเรื่องช้างนะครับ
แม่บุญธรรมแพรรี่อันนี้แม่แพรรี่ค่ะสวย เดี๋ยวเป็นตะกล้องอีกแล้ว แม่แดง จะไลฟ์ให้ดูก่อนนะทุกคนเพราะว่าแม่แดงจะขึ้นช้างเดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์ แม่ สวัสดีครับ น้องกิจคนหล่อ อ่าคนละหล่อสวัสดีครับ
ตอนนี้ทีมงานอาจารย์สวนบุญช่วยเก็บของนะครับเหลือแต่เรา
แม่แดงเฮ้ย กวดไม่ได้กวดไม่ได้เดี๋ยวปิว
<laughs> ยังไม่เสร็จงาน
เออใช่ใช่โอ้ลืมเอากระเป๋าลืมเอาเนี่ยเอาขึ้นยังไงอะปัด อะไรเหรอ เนี่ยเอาขึ้นอ่ะ ใส่แล้วร้อนอ่ะ สวย สวย ปลื้มตัวเองถ้าใน TikTok สวยอะปลื้ม ถ้าใน TikTok มันสวยก็เลยปลื้มไง สวยเปล่า สวยไหมคะ มาแว่นตาออกกัน สวยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่สวยสวยอันนี้แม่บุญธรรมค่ะสวยไหมคะทุกคนอุ้ยสวยจริงอ่ะ สวยอ่ะ
อืมกล่าวเมยทีมงานซาเล้งสง่าเมยบาทสง่า
อันนี้อันนี้ป้า อันนี้คนทำน้ำพริก
ทีมงานซาเล้งสง่า
คนทำน้ำพริก อ่ะสวยไหมคะเดี๋ยวดูแม่แมรี่ดูนะ
ยังไงก็พยายามอย่าเดินใกล้ๆซาเล้งนะครับเพราะว่าทีมงานซาเล้งของเรามีเสือนะครับ
กระดาษทิชชู่มีไหม
ทีมงานซาเล้งมีเสือวันนี้มีทั้งเสือมีทั้งช้างนะครับวันนี้นะครับ
คนดูเยอะอ่ะดูนี่กี่คนอ่ะ หกร้อยสิบ
เดี๋ยวลองเกิดสมองนะกินต่อซาเล้งอยู่แมงกอมุก ที่ต้องอาซาบอซาเล้งเลย ขออนุญาตประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องนะครับเรื่องในบรรยากาศวันนี้นะครับค่อนข้างจะร้อนนะครับก็ save save ตัวเองด้วยนะครับใครมียาหมองยาดมก็ ก็ติดเนื้อติดตัวกันไปด้วยนะครับ ก็ติดเนื้อติดตัวกันไปด้วยนะครับ เยี่ยมมากผู้ใหญ่ อาเพื่อนผู้ใหญ่ก็บอกพอเองนะ
ไล่ต้นอ่ะช่วยถือหน่อย
เอ่อหนึ่งหกหกเก้าเตรียมพร้อมด้วยนะครับดูผู้ใหญ่สมชายด้วย
เดี๋ยวคนไหนเต้
เอาสำเริง
อ่าอ่าอ่าร้อนจะให้ถือถือให้หน่อยหากระดาษจะกู้ก่อน ไม่เอากระดาษ
อาช่วงเรื่องสาวของมือสั้นก็ในช่วงนี้แล้วกันค่ะขออนุญาตพิเศษทีมงานแดนเซอร์และรถแห่ของเรานะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้เต้นนะ
ขออนุญาตไปถึงพ่อพราหมณ์นะครับเจ้าพิธีการนะครับ ต้องมีพิธีการรีบแซนแจงปีเพียงด้วยยังนาเมียนจะนอตู้เลยไหมนะบาท
ไม่เอาไปตรงหน้าเอาไปตรงหน้า
ฮัลโหลด้วยฮัลโหล แม่ถ่ายไลฟ์สด
เต้นไปเต้นไป
ประกาศไปยังทีมงานช่องเก้านะคะ ถ้าเตรียมขบวนเสร็จแล้วนะคะ กรุณาแจ้งทีมงานรถแห่ด้วยนะคะ
อันนี้อายา ยาจ๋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 า คุณชยา เด็กเด็กที่หลานน่ารักเหมือนฝรั่งอ่ะ หลานเหมือนคุณชยากันเนาะ ดีใจนะเนี่ยได้มาเจอกันเนี่ย
นานแล้วจ้ะ
ดีใจเนาะ ดีใจนะที่ได้มาเจอกันนะ ขอเสียงหน่อยเร็ว ไลค์หน่อยดิ ไลค์ไม่ได้ พันกว่าเลยเนี่ย เออแม่แม่ไลค์เถอะ เดี๋ยวแม่เอาออกก่อน เนี่ย ค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ
พี่น้องขอเสียงปรบมือให้กับรถแห่อุ่นเครื่องเสร็จแล้วครับ ขออนุญาตใช้เสียงตรงนี้ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้อง
เดี๋ยวขออนุญาตพักใช้เสียงสักแป๊บหนึ่งนะคะ รอ รอช้างมาสักแป๊บหนึ่งขออนุญาตพักใช้เสียงสักครู่ค่ะ
ตอนนี้ทีมงานของเราก็พร้อมนะครับแล้วก็แดนเซอร์ของเราก็พร้อมรอช้างนะพ่อเนาะ ช้างกำลังเดินทางมาเนาะ ใช่ไหมครับพ่อเดินทางมาจากวัดนะครับ
ดำรัง